สวัสดีครับ Topkraf Superbike ครับผมวันนี้พามาชม CBR650F นะครับ คันนี้ปี 2017 นะ สีขาวสวยมาก แต่ก็แบบ ต้องยอมรับว่าต้องรักษาดีๆ เพราะว่าแบบรถมันเปื้อนง่ายเป็นตำหนิง่ายมาก เป็นรอยง่ายมาก ด้วยความที่ว่ารถสีขาวเนาะจะเป็นรอยง่ายมากจริงๆขนาดผมขี่มาแล้วผมเพิ่งเช็ดไปอย่างเงี้ยเช็ดก่อนขี่มา โอ้โห พอผมมาจอดดู มีรอยเหมือนเดิม <laughs> มีรอย มีแบบอะไรติดๆอย่างเงี้ย เห็นง่ายมาก นี่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวพาดูของแต่งแล้วก็บอกตำหนิเลยแล้วกันเนาะ โอเค ชิ้นแรกก็จะเป็นชิวเนาะของ K2 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แต่จริงๆผมว่าผมชอบ LED ของตัวเดิมมันดีกว่า แล้วก็ข้างหน้านี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเพิ่งเช็ดมานี่ เปื้อนอีกแล้ว อันนี้เปื้อนนะ ไม่ใช่ตำหนิรอยนะ เนี่ย อันนี้ตำหนิอันนี้ตำหนิ เนี่ย นี่เช็ดออกนะ เช็ดออกอยู่ แล้วก็บางโคนเนี่ย อันนี้ตำหนินะ เนี่ย เห็นไหม ข้างในตรงนี้อีกนิดนึง นี่ข้างใน แล้วก็ฝั่งไฟลิ่งฝั่งนี้ มีตำหนิตรงนี้นิดนึง เนี่ย อันนี้ผมเพิ่งเช็ดมานะ อันนี้ดูเครื่อง นี่ไม่น่าจะมีล้มแปะฝั่งทางขวาเนาะ มีรอยเครื่องนี้แต้มสีให้เรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่เหมือนว่าสีเหมือนไม่มี แล้วก็ อันนี้ อ๋อ นี่คราบเปื้อนนะ เนี่ย แล้วก็มีตำหนิตรงนี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ข้างล่างนี้ นี่ อันนี้ก็รอยเปื้อน อันนี้ตำหนิ อันนี้ตำหนิ ไม่ออกนะ ดูมาร์กโรงงานยังอยู่เลย นี่มาร์กโรงงานยังอยู่เลย สวยจริง นี่ท่อเดิมผ่าเนาะ ท่อเดิมผ่าถังสวยนะ ไม่มีบุบ <coughs> นี่ตำหนิไหม ไม่ออกนะนี่ ไม่ออก เนี่ย สีขาวจะดูแลยากนิดนึง มาร์กโรงงานยังอยู่เลย มาร์กโรงงานยังอยู่ ท้ายเป็นท้ายแต่งนะ ท้ายสั้น แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว เอ้ย ไฟเลี้ยวนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของเดิมหรือของแต่ง แต่คิดว่าปี 17ได้เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ ดูฝั่งทางนี้ ทางนี้มีอะไรไหม นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เครื่องฝั่งทางนี้ไม่มีรอยล้มมานะ คันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีล้มหนักนะ นี่ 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 โอเค ตำหนิประมาณนี้แหละ หมดแล้วนะ ที่ผมเห็น ที่ถ้าไม่เห็นก็ <laughs> ไม่เห็น <laughs> โอเค เดี๋ยวพาดูไมค์ก่อน เสียงเป็นอะไรก่อน โอเค ไมค์ 35,000 โอเค สตาร์ทเลย เสียงท่อเดิมผาประมาณนี้นะครับ แต่บิดนี่คือลั่นเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวดูรอบกันนะ เสียงเครื่อง ท่อ โอเค ประมาณนี้ สำหรับใครที่สนใจคันนี้เนาะ ติดต่อผมมาได้เลยเบอร์ 061-1598378 เนาะเดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้คลิปให้เนาะ โอเคครับสำหรับคันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย